ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเปสรีวิวนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเมสันเมาท์นะฮะก็เป็น พ่อรูปหล่ออย่างที่เราเคยเห็นกันนะฮะ ก็เป็นหน้าตาของทีมเลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับเมสันเมาท์นะฮะ ก็มาในโมเดลของเชลซีนะฮะแล้วก็ เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะ ก็รายละเอียดก็ สูง 178 นะ อายุ 21 ปีนะฮะ ยังเด็กอยู่เลยนะ ใช้เท้าขวาแล้วก็ มีเลเวลตันอยู่ที่ 38 นะ เมื่อทำเลเวลตันแล้วก็มีอวอยู่ที่ 98 นะ เป็นการ์ด feature นะของอาทิตย์นี้นะ ก็ตำแหน่งที่ถนัดก็ LWF RWF AMF แล้วก็ DMF นะ ส่วนค่าพลังนะฮะ ก็การเติมเกมรุก 89 นะ การครองบอล 97 นะ การเลี้ยงบอล 93 การเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ 94 นะ บอลสั้น 92 บอลยาว 93 นะ จบสกอร์ 86 นะ ลูกโหม่ง 73 นะ ลูกตั้งเตะ 89 นะ ลูกปั่นโค้ง 94 นะ สปีด 87 สปีดต้น 95 แล้วก็ความแรงในการเตะ 93 กระโดด 78 ความแข็งแกร่ง 81 นะ การทรงตัว 96 แล้วก็ stamina นะ ความอึด 96 เหมือนกันนะฮะ ส่วนการใช้เท้าข้างไม่ถนัดก็โอเคนะฮะ ความฟิตอยู่ที่ 5 นะฮะ ส่วนสกิลก็มี 10 สกิลกันเลยทีเดียวนะ ไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะครับ สกิลแรกนะฮะ double touch นะฮะ แตะบอล 1-2 แล้วเลี้ยงหลบนะ cut behind turn นะ เกี่ยวบอลกลับหลังแล้วก็หมุนตัวเล่นอย่างรวดเร็ว step on ball control นะฮะ บังคับบอลด้วยการใช้ฝ่าเท้าด้านนอกคลึงด้วยฝ่าเท้าด้านนอกนะฮะ long range drive นะฮะ ยิงปั่นซ้ายจากนอกกรอบนะ heel trick นะ ส่งและยิงด้วยการตอกส้น toe passing นะ การจ่ายทะลุช่อง weighted pass นะฮะ วางบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำ no look pass นะ ส่งหรือยิง คนละทางกับหน้าที่หันไปนะ หรือ แบบส่งแบบไม่มองนั่นเองนะ แล้วก็ต่อมานะฮะ low lob pass นะฮะจ่ายบอลสั้นได้แม่นยำ แล้วก็ gamesmanship นะ สกิลเรียกฟาวล์นะฮะ ก็มีครบ 10 สกิลโดยไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะฮะ ส่วน playing style นะ ก็เป็น Creative Playmaker นะ ก็เป็นตัวปั้นเกมตัวสร้างสรรค์เกมรุกนั่นเองนะ สำหรับ สไตล์ของ AMF นะ ก็ ถือว่าใครได้มาก็ถือว่าโชคดีนะฮะสำหรับเมสันเมาท์นะฮะก็เป็น rare item เลยเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ overall ก็สูงค่าพลังก็สูงนะ แล้วก็อยากบอกว่ายิงหนักมากๆนะครับตัวนี้ ใครได้ไปนี่ก็จับลงทีมได้แน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้ ส่งก็ดียิงก็ดีนะเท้าซ้ายเท้าขวาก็โอเคนะ ก็ มีประมาณนี้นะฮะ ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ